แกะออกแกะออกก็เหมือนอะไร
เหมือนเห็ดเลยอะ <laughs> เออก็เหมือนเห็ดเลยว่ะ
ครับ
อยากลองมากเลย
อยากลองมาก กินได้แน่นอนนะโทนนะ
กินแล้วก็ชักชักอยู่
นะป้ากินแล้วนะ
ครับ
ไปเหยียดเอาปลาไหมปลาสดดีจังเลย นี่ลองดูเลยปลาสดสด
เออไว้ สดดี
ปลา
เอาซื้อเดี๋ยวเอาไปให้โทนมันแกง
เออว่าสดดีโทนน่าจะชอบ
เขาเรียกปลา ซี่จิ้นนะ
แกงอะไรแกงกะทิแกงต้ม
แกงได้ทุกอย่างแกงส้มแกงกะทิทอดได้
เหรอ เออโทนน่าจะชอบสิปลาซีจิ้นใช่ไหม ซีจิ้นมีปลาซีจิ้น ผมก็ไม่รู้จักหรอก แต่แม่บอกว่ามันสดดีเอาแม่ก็เลยซื้อไปฝากโทน
โทน โทนมีกับข้าวกินไหมวันนี้
นี่ยังไม่มีเลยแบบ
พอดีป้าซื้อปลามาฝากแต่จะทำให้โทนแล้วนะ
ครับขอบคุณมากเลยแบบ
โทนจะทำอะไรกินดีเนี่ย
โทนโทน
ชอบแบบไหนกินเผ็ดหรือว่าจืด
โทน
ชอบกินเผ็ด
กินจืดก็
โทนชอบกินเผ็ด
ชอบกินเผ็ด
เอาใช่ไหม
ชอบกินเผ็ดเผ็ดเผ็ดปลานี้ก็แกงได้ใช่ไหม
อันนี้ปลานี้แกงอร่อย
โทนแล้วที่มอเนี่ยเขามีแบบแกงแบบว่าแปลกๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ที่ผสมกับปลาเลย
ที่ผสมกับปลาเออผมถามหน่อยโทนเคยกินแกงไอ้นี่ไหมกะลามะพร้าวเคยกินไหม
แต่ว่าที่นี่เคยกิน
เคยกินนะ
ครับที่นนท์ไม่มี
บ้านเราสามารถเอากะลามะพร้าวมาแกงได้นะที่มอญไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เขาไม่แกงกัน
ครับถ้าปลานี่ก็แกงกับต้นกล้วยอร่อยกว่า
แกง
อ๋อ
แปลกๆอะโทนนะ
ต้นกล้วยต้นกล้วยไม่กว่า
ต้นกล้วย
ครับ
แกงกับกล้วยเหรอ
ครับ
ต้นกล้วยนะ
ครับ
ที่ไทยเนี่ยเขาก็แกงกัน แต่ว่าป้าไม่เคยกินเหมือนกัน
อ๋อ
เราลองดูนะลองแกงดูที่โซนนั้นอ่ะ
แต่ว่าคนเอ็นทำอร่อยถ้าผมทำไม่แน่
ไม่ก็อย่างนี้ดีก็เดี๋ยว
ป้าช่วย
เออเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวแม่ให้ช่วย
ช่วย
ผมทำกับข้าวไม่เก่ง
เออไม่เป็นไรของข้าวไม่เก่งมันใช้ส่วนไหนของกล้วยนี่โทนรู้ใช่ไหม
รู้รู้
มันกินได้แน่ๆใช่ไหมโทน
กินได้ถ้าผมชอบไอ้หัวกล้วยมากกว่าหัวกล้วยมากกว่าหัวกล้วยมากกว่า
กล้วยเหรอ
ครับที่หัวมันอยู่ใต้ดิน
หัวกล้วยคือหมายถึงเง่ามันใช่ไหม
ก็มันที่ออกราก
อ๋อตรงล่างมันนะที่เป็นหัวกลมๆมานะ
ครับ
หัวโทน
ครับ
น้ำล้นแล้วเหรอ
ครับเมื่อวันลมโซยเลย
เมื่อวานน้ำเยอะใช่ไหม
ครับฝนตก
น้ำเยอะฝนตกอ่ะเฮ้ยทุเรียนโทนแตกยอดแล้วว่ะ
ครับ
แตกยอดแล้วเนี่ย อันนี้นี่น่าจะประมาณอีกสัก2-3 เดือนมั้งโทน
ครับแต่พื้นนานเนี่ยมาอยู่นานเนี่ยเลย
อืม เดี๋ยวไว้ได้กินน้ำหวานตอนอีกสักช่วงเมษา
ครับ
อ๋อในกล้วยนี่มันกินแกงได้จริงเหรอวะ
ได้สิได้กิน กินได้ทั้งข้างใต้นนด้วยเลยสิ
ข้างใต้นี่หมายถึงข้างล่างเลยใช่ไหม
ครับ
ต้นนี้เอาต้นนี้เลยไหม
<laughs> ใหญ่เกินไปไหมกินไม่หมด <laughs> ต้องกินตั้งชาวบ้าน
กินทั้งหมู่บ้านเนี่ย
<laughs> ครับ
เอ้ยเอาต้นไหนอะต้นนี้เหรอโทน
ครับเอาต้นเล็กนั่นนะสิ
ต้นเล็กนี่เหรอ
ครับ
ขุดเลยนะโทน
ครับแต่แกขุดไว้ไหมสิ
ขุดไหวขุดกล้วยเคยขุดอยู่
ครับ
โอ้เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาทั้งต้น
กินทั้งต้นนี่กินทั้งหมู่บ้านได้เลยเนี่ย
ดูไปทำที่น้ำนั้นไหมสิ
เออไปทำตรงนู้นด้วยจะล้างด้วย
ล้างด้วย
ไม่ปกติบ้านผมกล้วยเขาเอาไว้ให้หมูนะโทนเอาไว้ให้หมูกินนะ
ที่โน่นก็ถ้าเข้าเลี้ยงหมูปลาก็เข้าให้กัน
เออมันกินได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ได้กิน
ผมละกังวลมากเลยเนี่ยอ๋อเอาตรงนั้นตรงไหนอร่อยไม่รู้
ตรงนี้อร่อยกว่าที่หัว
เห็นแม่ผมบอกว่าเขาเคยกินแต่แบบว่าที่มันอยู่ตรงแกนกลางตรงกลางของไอ้ต้นมันอ่ะ
ตรงกลางข้างในนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอออันนี้อร่อยกว่า
เหรอ
ครับ
เออตรงนั้นน่ะจริงใช่ไหมเออ
เอาเป็นต้นต้นคือหมูเลยก็ได้เนี่ย
เนี่ยต้มกับหมูได้
ครับต้มเผ็ดเลยนะอร่อยมากกับปลาก็อร่อย
ไอ้บริเวณไส้ตรงนี้ใช่ไหมที่กิน
ครับที่กินกันก็ใส่บริเวณข้างใน
แต่ว่าของโทนคือกินตรงนี้
ครับหัวนี่อร่อยกว่า
ตรงที่อร่อยกว่าเหรอ
ครับ
ตรงนี้
อันนี้ถ้าตะแกต้มกับหมูก็อร่อยด้วยแกงพริก
ต้มใส่หมู
ครับแกงพริก ถ้าต้มพริกอร่อยนะ
อืม อย่างนั้นเดี๋ยวเอาไส้ข้างในนี้ด้วย
ครับเอาข้างครับครับอันไหนอร่อยกว่า
แล้วก็เอาหัวนี้ด้วยนะ เออ
<laughs> ตะแก
เออผมอยากลองว่าอันไหนมันอร่อยกว่า
ครับ ครับครับ แกะออกแกะออกก็เหมือนอะไรเลย
เหมือนเห็ดเลยอะ <laughs> เออเหมือนเห็ดเลยว่ะ
ครับ
ต้มจืดเนี่ยนะ
บ้านคนเขา ทำขายขนมจีนใช่ไหมป้าที่นนท์เขาทำอะไรน้ำยาน้ำยาขนมจีน
อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม น้ำยาขนมจีน
ครับเขาทำก็ต้นกล้วย <laughs> พวกนี้เลย
เหรอ
ครับ
เฮ้ยเขา
อ๋อเห
เขาทำ
ทำยัง
รอ
ขาย
ไงวะ
แต่ว่าน้ำยาที่นนท์ไม่เหมือนน้ำยาไทย
ถ้า
แต่ว่าถ้าที่นนท์ผมไม่กินขนมจีน
ป้าก็ไม่เคยทำนะ
ครับ
แต่ว่ามันต้องปอก
อันนี้เชฟจากประเทศไทยกับเชฟจากประเทศมอญรวมตัวกันแล้ว <laughs> ทำกับข้าวมื้อนี้แบบว่า
นี่ปอกให้มัน
กินได้ว่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่เคยกินด้วยนะอัน โทนมัน ไม่เคยกิน ลอง
เฮ้ยโทนสุดท้ายแล้วเมากล้วยกันสามคนดับตรงนี้ตรงนี้
เอาน้ำใส่แล้วก็ น่าจะ มีดก็ใหญ่มากเลย
นี่ไง อันนี้มัน <laughs> มีดตัดหญ้า
น่ากลัว น่ากลัวมีดของโทน
ไหนมาโชว์มีดหน่อยดิ
ไม่ได้ทำน้ำตาลได้
โอ้ยนี่มันที่ตัดหญ้านี่หว่า
เดี๋ยว ป้าก็ไม่เคยกินเองเง่ากล้วยเนี่ยนะ
กินแล้วก็หลับอยู่ที่สวนทั้งหมด
กินแล้วหลับอยู่ที่สวนทั้งหมดเลย
กินหลับ ป้า
เมา
แช่น้ำ
เมากันสามคนแน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย
ไม่เมาถ้าแกกินแล้วก็ติดเดี๋ยวก็ถ้าแกมาหาอยู่บ่อย
กินแล้วจะติดใจใช่ไหม
ยายเดี๋ยวก็มาหาต้นกล้วย
มาให้หาต้นกล้วยแกงใช่ไหม
เออกล้วยพอดีไม่ต้องเก็บลูกแล้วกินแต่ง่าวกล้วยนี่แหละ
เออ เพิ่งครั้งแรกจริงๆนะเพราะว่า
กินได้จริงๆป้าผมเคยกินอยู่อร่อย
ไม่เคยกินอ่ะป้าไม่เคยกินจริงๆโอ้นี่อ่ะ
เดี๋ยวป้าลองกิน
มีพอไหมเนี่ย
น่าจะพอแล้วเนี่ยอยากลองไอ้ข้างเนี่ย
เนี่ยเอาจะลองอันนี้นะอ่ะลองดู
เอาทั้งสองอย่าง
คือไม่เคยกินเลยว่ารสชาติมันจะเป็นประมาณไหนเนี่ย อ๋อเขาเอาไส้ข้างในมัน
โอ้ เอาไส้ข้างในนี่นะอ่อนๆนะ
ของโทนกินอย่างนี้ป่ะเคยกินไหม
กินแต่ว่าเขากินทั้งหมดเลยนะที่นอน
อ่า กินทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับไอ้นอนก็กินได้
อ๋อที่นู่นเขากินอันนี้ด้วยบางบ้านเขาก็คงกินเหมือนกัน แต่แม่น่าจะแบบถนัดแบบนี้มากกว่า
เคย
อ่า
แต่ว่าไม่เคยเห็นเขาทำแกงกินแต่ว่า
เคยเห็นแต่เขาเอาให้หมูกินนะ
ไม่ได้
<laughs> วันนี้จะได้รับรู้รสชาติของความเป็นหมูแล้วเนี่ย
อันนี้
ผักเนี่ยปลอดสารพิษ 1,000,000% เลยนะโทนคือมันไม่มียามันบริสุทธิ์เลยอ่ะ
ใช่ใช่ป่ะ ครับ
เราต้องหากินแต่แบบนี้แล้ว
ผักอันนี้
นี่
นะ
เราต้องกินแบบนี้แหละ
ได้วิตามินด้วยไหมกินทั้งนี้
เนี่ยเครื่องแกงแล้วก็กะปิ
อ๋อเครื่องแกงใส่เยอะไหม
ใส่แค่นี้ได้ไหมป่ะ
ใส่ลงไปเอาใส่ แล้วก็ใส่หมดนั้นแหละใส่หมดแล้วใส่หมดนั้นแหละ
ใส่หมดเลยใช่ไหมป่ะ กะปิใส่หมดไหมป่ะ
นิดใส่ไปนั่นแหละหมดนั้นแหละหมดนั้นแหละ
ทั้งหมด
น่าคนเลย
การรวมตัวกันระหว่างเชฟมอญกับเชฟไทย
คนเลยโทน
กินแล้วก็สลบอยู่ในสวนนี่แหละ ใส่หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่รู้ว่าอร่อยเดี๋ยวไม่
อ๋อ
กินไม่ได้อะ
โอ้ยน้ำเดือดแล้วจัดเลย
น้ำเดือดแล้วเอาใส่เลยโอ้ยน้ำเดือดดีเลย
จัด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 เลยจัดเลย
โทนใส่เลย
เชฟโทนเชฟมอญ เชฟจากประเทศมอญส่งเข้าประกวด
น้ำไม่ต้องให้ลงไปนะก้นกะละมังนั่นนะโทน
ครับ ครับจ้ะ
กินได้จริงเหรอวะน่ากลัวว่ะ
กินได้ดูดิ ผักปลอดสารพิษด้วย
ลองชิมดู แต่ถ้าแกไม่เคยกินลองชิม
ผัก
<laughs> วันนี้ป้าสอนให้น้อยผมก็ทำไม่ต้องซื้อแกงนี่
อ่ะ
เออ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องซื้อแกงเนี่ยทำเองเนี่ย
ทำเองใช่ไหม ได้แล้ว
เอา ฝาปิดด้วย
ผมไม่ค่อยมั่นใจผมไปเอาผักของผมมาใส่บ้างดีกว่า <laughs> เออผมไปเอาของผมบ้างดีกว่าวะ เอาเฉพาะเป็นใบๆไปดีกว่า ไม่ต้องถอนเอาเฉพาะเอาใบล่างๆล่างๆล่างๆมาผมกลัวกินหยวกกล้วย กินกันไม่ได้ นั่นแหละ อย่างเงี้ยกินได้นานเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ออกมา
<laughs> เอามากิน
<laughs> เดี๋ยวมันออกมาอีกเราก็กินอีก
เอาอีกไหม
ผมว่าผมพอแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็พอได้กินแล้วใส่รวมกับอันนู้น
ครับ
เฮ้ยผมมีน้ำโซลาร์เซลล์อยู่มีแพด้วยอึ๊ช นี่ ได้นี่ โอ้ย แจ๋วสุดๆนี่อันนี้แหละแบบว่าหวานแน่ชัวร์ไม่ขมแน่ นี่แหละเดี๋ยวผมขอไปใส่ในนั้นเพิ่ม แล้วผมได้ผักผมแล้ว ล้างเลย
อืม
มันกินได้หรือเปล่า
อืม
หวานไหมลองชิมดิ
อืม
กรอบมากเลยไหม
อร่อย กรอบ กินได้สนิทใจไม่มีสารพิษลูก
อืม
กินได้สนิทใจไม่มีสารพิษนะ อืม
ใช่ใช่เคี้ยวแล้วแบบว่ากรอบมากเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวป้าช่วยหั่นผักให้โทน
ครับ
นี่ผักที่เถ้าแก่โทนเขา
ครับแต่แกชอบผักมากแก
ไม่เขาไม่เคยกินผัก
เออ
<laughs>
ไอ้ต้นกล้วยโทนไง
ก็กลัวกินไม่ได้ไง พอเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า
ไม่มั่นใจ
<laughs> ไม่มั่นใจดิแต่ว่าใส่ผสมกันได้อยู่ไหม
อื ม ใส่
ได้ได้หมดมั้ง
ผสม เดี๋ยวใส่พร้อมกับปลา
สุกง่าย
พอเห็นไฟมันก็สุกแล้ว
ครับใช่ใช่
อ่า
ต้นกล้วยนี่แหละ <laughs> สุกยาก
เออ
ต้นกล้วยก็สุกแล้วนะป้าว่า
ครับครับ
อืมเพราะมันนานแล้วสุกแล้ว
น้ำรุน
โทน
ครับ
โทนลองกินผักผมดิ
กิน
โอ้มันกรอบและหวานมากลองกินดู กรอบไหม หวานไหม
จะแกใส่น้ำตาลไหม
หวานจริง
<laughs> หวานใส่น้ำตาล
<laughs> หวานไหมผักผมอะ
หวานมาก
หวานมากเลยไหมเออเฮ้ยมันกินได้ป่าวะ
หวานมาก
กินได้แต่แกใส่น้ำตาลไหมหวานนิด
<laughs>
ใช่
บอกมันแก่ไปแต่มันไม่โต
เดี๋ยวมันแก่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ลูกข้างบนนั่นน่ะแกงส้มอร่อยนะนั่นน่ะ
ทำความสวย
เออ
ให้แม่ลองกินป่ะ
โอ้
ลองได้ลองได้มันกินได้ป่ะ
โอ้นี่
เออกินได้ลอง <laughs> ลองได้กินได้กินลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
มันเยอะไปแล้วแหละ
เออ
มันคำใหญ่ไปไหม
ใช่
<laughs> กินได้ลองดูลองดู
เออแต่ว่าผักไม่เป็นไร
การสักหน่อยเดียว
มา
มันน่าจะกรอบไหม
ก็ได้
โอ้โห
อืม อร่อยมากเยี่ยมโคตรอร่อยเลย
หวาน
<laughs> โคตรอร่อยเลย
แต่อันนี้ถ้าแกกินหวานกว่าไม่ต้องกินแบบอันนี้
ไอเนี้ยเหรอ
เหม็น
แต่อันนั้นกินกัน
อันนี้นะ
ครับ บายไม่ต้องกินไอ้นั่นหวานนะ ก็มันแตงกวา
เออ
ไม่ว่า
ก็มันแตงกวา
อืม
เดี๋ยวแม่ลอง
เออ
กินเหมือนแตงกวาเลยวะ
ใช่ถ้า
อร่อยเลยละ
บายมัน
อร่อยอ่ะโทนลองกิน
ครับบายก็
อือหือ
เดี๋ยวก็เราไม่ต้องใส่ในแกงในกินอร่อย
โทนอร่อย
เออ
หวานเนี่ย
อืม
อร่อยดีวะ
ครับ
อร่อย
ไม่มีรสขมไม่มีรสอะไรเลยอะ
ก็เติมไปเติมเอาพอพอนะแล้วก็
พอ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 
ครับ
โทนอยากกินน้ำตาลไหม
ใจกิน
จะกินเอาโทนใส่ไป
ใส่หวานใส่หวานใส่หวานอ่ะใส่หวานไป
ใส่หวานไปแล้วก็เดี๋ยวใส่ปลาได้แล้ว เอาผักใส่เลยนะ
เออผัก
อ่ะผักผัก
เออ
ผักใส่ไปเลย
ผัก ผักแกใส่ได้ไหม
ใส่ไปเลยใส่เทใส่ไปเลยเพราะว่าไม่มีน้ำ เออเทใส่ไปเลยเออเอาปลาใส่ไปได้เลยแล้วปิดฝาเดี๋ยวปลาสุกก็ยกได้ละ
ครับ ครับ
ใส่เป็นตัวอย่างนั้นแหละโทนกินง่าย
เออกินเป็นตัวไปเลยใส่ไปเลย
อืม อืม
เฮ้ยโทนแกงเป็นแล้ว
เออ อืม
เดี๋ยวเวลาทำแกงต้องโทรหาบ้าไม่บ้าสายอะไร
นี่โทนก็นี่กับข้าวแบบสูตรเนาะ
<laughs>
ครับ
แร่แกงเง่ากล้วยโทนนะ
ครับ
แต่ว่าสูตรของคนไทยเพราะว่าของคนมอญนะป้าทำไม่เป็น
ครับ
อันนี้สูตรของคนไทย
ไม่ใช่ผมก็ชอบแบบไทยมากกว่าป่ะ
อืม เออเออเออ
เออ
เออเออโทนเอารสของโทนเลยเดี๋ยวป้าพลอยกินที่นี่แหละ
เอารสที่โทนกินเลย เราก็อยากกินรสที่เขากินบ้าง
อืม เออไปกินรสของโทนมั่งได้ให้ไม่ใช่
อันนี้อร่อยแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ได้หรือเปล่า
นะ อร่อย
ครับ
โทนจนไม่ใส่แล้วนะโทน
ครับ
ป้าจะตักแกงนะ
ครับตักได้หรือเปล่าลองชิมป้ากินได้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยโหขอดูหน่อย
เออ อืม
อืม
เอานะตักตักนะโทนนะ
ครับ
เชฟไทย
ครับ
อือหือ
กับเชฟมอญรวมกัน
น่ากิน
รวมตัวกัน กินแล้วก็น็อกคาป่านะ
อืม โอ้ยโทน
ครับ
ปลานี่มันดีด้วยนะ
ครับ
เนอะนานเง่า
โอ้อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เง่า เง่ากล้วยของโทนวันนี้ ได้ปนผักปนผักด้วย
อืม
กินเลย
อยากลองมากเลย
อยากลองมาก กินได้แน่นอนนะโทนนะ
วันนี้กิน
กินแล้วก็ชักชักอยู่ตรง
อืม แล้วนะป้ากินแล้วนะ
ครับ วันนี้กินข้าวอร่อยได้กินหลายคนเนี่ย
อืม
เออ
อืมอืม
อันนี้ได้กินหลายคนใช่ไหม
อืม เหนียวหนึบหนึบอร่อยดีวะโทน
จริงเหรอ
ครับลองดูกัน
อืม อืมเออว่ะ
เอาป้าตักปลาด้วยดีป่ะ
อืม อืม
ปลาป้าลองชิมปลาดู
อืม
กินได้ไหม
อืม
ยังไม่กล้ากินให้แม่กินก่อน เผื่อว่าเป็นอะไรก็
อืม
<laughs> ได้เสียสละไปก่อน
นี่อ่ะ อร่อยอ่ะ
รักแม่จัด อืม
อร่อย
จริงไหม
อืมจริง
ตักเลยจอนก็
ตักเลยตักเลยตักเลย
จอนก็เถอะเลย
เอาเลยโทน
อ่ะ
อืม เนี่ยปลาก็ดีอืมอืม อ่า โอ้
อืม
โทนอร่อยมาก มันเหนียวหนุบหนุบเดี๋ยวทีหลังป้าจะทำมั่ง
เอา อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่กำลัง
อืม อืม เนอะ อร่อยนะ เออ
เออมันกินแปลกดีว่ะ
เออ มันกิน
ก็ตอนแรกผมนึกว่ามันจะขมจะฝาดนะ
ไม่ขมแต่
ว่าที่จริงมอญนี่ก็เข้าใจค้นคิดกินนะโทนป้ารู้แต่ว่าไอ้หยวกกล้วยอะกินได้ แต่ป้าไม่เคยรู้เลยว่าง่าวนี่มันกินได้
ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
นี่
แต่แกไม่เคยลอง
อัน
ไม่เคยกินเลย
นี่ตัวหยวกมันนะเนี่ยที่
ครับ
นั่นแหละแต่นังนี้อะป้าเคยรู้จักแต่ว่าไอ้นั่นไม่เคย
ครับ
ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้
น้ำพริกด้วย
หยวกอะ
ลองพลิกได้ก่อน
โอ้ อืม อืม
Oh no!
หมาเสียบ
ก็มันกินแตงกวา
อืม
อืม
หวานอย่างนี้
อืม
อืม เดี๋ยวขอมั่ง
ครับ
โอ้โห
มันกรอบมากเลยอ่ะ
มันกรอบดีจังเลย
ครับ
กรอบมันกินแตงกวาเลยผักเรานี่ อือหือแบบ
หวานด้วยป่ะ
หวานเพราะว่าเมื่อกี้ป้ากินดู
ครับ
แต่เมื่อกี้มันกินกับน้ำตาลนะ
ครับมันหวานกว่า
อืม
อันนี้กินกับน้ำพริกนะอ่า
กินน้ำพริก
อ่า อืม เยี่ยม
อืมอร่อยว่ะ
กรอบ ผักสดๆเก็บมาจากสวน
ครับ
เรา
อร่อยดี
อร่อยหวาน
เรากินแล้วเราก็สบายใจนะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องแบบกังวลนะ
อืม เมื่อก่อนนี่ สมัยป้าเด็กๆอ่ะเขาปลูกแบบนี้แหละ
ครับ
เออไม่มียาไม่มีอะไรตอนที่ป้าเด็กๆอะนะ
กินอร่อยกว่าที่ซื้อตลาด
แต่พอมาตอนนี้อ่ะ เราซื้อตลาดเนี่ยเจอยาเจอผักที่มียาเพราะว่าเขาปลูกเยอะไงแต่นี่เราดูแลได้เพราะว่าผักเราไม่เยอะ
ครับ แล้วก็ที่ตลาดเข้าไว้นานไปด้วยบางทีขายไม่หมดก็เก็บไว้ก่อน
อืม ใช่
มันไม่สดอ่ะนะ
ครับไม่สดก็กินมันรสชาติมันจืดไปหมด
อืม
อ๋อผักกรอบมากอะ
อืม นะเรากินตามทุ่งนาตามในสวน
ครับ
ได้บรรยากาศแต่ทุน
มันเงียบดีไป
อืมเนาะ
ไม่ได้ยินเสียงรถใช่ไหม
อ๋อ อืม
กินข้าวที่บ้านป้าเงียบเหงา
เออ
เออกินที่โน่นบ้านเสียงดังมาก
ครับเดี๋ยวแต่เสียง
กับข้าวไม่ต้องเยอะก็ได้นะกินอย่างนี้ก็
ครับ
หนึ่งหนึ่งวัด ก็อิ่มแล้วก็อยู่ได้แล้วนะ
อยู่ได้
จริงถ้าอยู่ ในสวนนี่ เงินใช้ไม่เยอะนะ
ครับ
เก็บในสวนกินได้นะ อย่าเจ็บป่วยก็พอ ไอ้เงาะ
อืม
ไอ้เงาะก็ได้กินเหมือนกัน
เอาได้แล้วมั้งเดี๋ยวไม่งดมันเผ็ดไหมล่ะ
ไอ้เงาะมันจะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเงาะชอบเผ็ดมัน
โอ้
ผม
ไอ้เงาะชอบเผ็ดเหมือนโทน
ชอบเหมือนเจ้าของเลย ชอบเหมือนเจ้าของอะโทษ
ครับ ถ้าไม่ที่ไหนไม่โดนน้ำ
พอแล้วมั้งโทษ
ที่ไหนไม่โดนน้ำใช่ไหมป่ะมันไม่กินเอาไว้
เออ โอ
อ๋อมันกินน้ำแกงเหมือนโทนเลย
เออ
โอ้โหดว่ะเงาะว่ะ
เออ
คนรักหมาเขาก็อยากให้เราหาอาหารให้มันกินแต่ว่ามันก็อยู่ตามในสวนนะก็ให้มันกินตามเหมือนที่เรากินนี่แหละ
อันนี้ถ้าไม่โดนไอ้น้ำแกงใช่ไหมป่ะมันไม่กิน
เออ ไม่กิน
นี่
เออ กินเผ็ด น้ำลาย น้ำลาย น้ำลาย
โอ้โห น้ำลาย
โทน
โหดร้ายมากเลย
น้ำลายย้อยเลยไอ้เงาะมันอยากกิน โอ้โห แหมเฮ้ยน้ำลายย้อยเลยเว้ย
พอปลูกผักกินเองก็กินอย่างสบายใจครับ ก่อนจะกลับก็ซัดผักกลับไปอีกครับคุณนายละเอียด
เลือกต้นเอาไว้ กินวันหลัง อันนี้เราเอาเท้าแต่ อันล้างๆมัน เลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงต้นเอาไว้ อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวแม่จะไปต้มกันทำแกงจืด